ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมผมในการ GG Caster นะ วันนี้ผมมารีวิวเอ่อไม่ได้รีวิวสิ ก็มาฉลอง สามสิบสาม Subscribe นะฮะผมก็ สามสิบสาม Subscribe Subscriber นะครับผมก็ วันนี้ผมมาฉลอง Subscribe แล้วก็อ่าวิวยอดวิวนะครับผมก็ ก็วันนี้ผมก็ได้วิวมาสามสิบเอ้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ เป็นเลขที่สวยมากนะครับ ก็แล้วก็สามสิบสาม Subscribe นะครับผมก็เอ่อขอบคุณทุกๆคนที่ Subscribe แล้วก็ติดตามผมมาตลอดนะครับวิวผมก็ขึ้นเรื่อยๆนะฮะผมก็ผมก็มีสปอนเซอร์มีทีมอยู่แล้ว มีทีมงานอยู่แล้วนะครับ ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ ก็คนที่กำลังติดตามหรือคนที่เพิ่งมาเห็นคลิปผมก็ฝากหน่อยนะฮะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะผมทุกคนเลยนะผมก็ผมผมมีวันนี้นะครับผมมีของตอบแทนในการ Subscribe กับวิวขึ้นนะครับผมก็เป็นการตอบแทนของผมนะฮะก็ทอกทอกมาเอ่อเป็นการตอบแทนของผมก็คือ ผมทำอะไรไม่ได้นะผมก็ตัดต่อพวกตัดต่อพวกอะไรอย่างนี้นะครับผมก็วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามเดือนสี่สองห้าห้าแปดนะครับ ก็ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาณปัจจุบันนะฮะผมก็ผมจะมารับทำ intro นะครับผมก็เนื่องจากผมเปิดร้านขายเอ่ยรับทำ intro นะครับผมไหนหนอเนี่ยครับในราคาฟรีนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ฟรีสิในราคาเอ่อกันเองนะครับผมก็ฝากหน่อยก็แล้วกันนะครับ นี่ก็มีเครดิตเคดงเครดิตนะครับผมก็มีเครดิตอยู่แล้วนะครับโอ้โหบวกร้อยใครเนี่ย <laughs> ใครทำขึ้นมาเนี่ย นี่นะครับก็เป็นคนที่เกลียนผมไปนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็ชิวๆอยู่แล้วครับผมเพราะว่ายังไงก็ได้ครับ เพราะว่าผมก็เฉยๆอยู่แล้วครับ อันนี้อะไรไม่เกี่ยวนะครับผมไปโอเคนี่ก็เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มอ่ากลุ่มเบิร์ดสร้างขึ้นนะครับ กลุ่ม Republic นะครับลีอะไรของมันเนี่ย Cop of Caster นะครับผมก็เป็นกลุ่มที่ผมอยู่ในปัจจุบันนะครับผมก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้แชร์ผลงานของตัวเอง อาทิการแคสเกมผลงานวาดรูปอาออริและอื่นๆอีกมาอีกมากมายน่าจะมากมายนะครับ ก็แล้วก็ห้อง talk เพื่อความสะดวกของทุกคน ห้ามขายของใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะขายต้องผ่านแอดมินเท่านั้นนะครับ โพสต์ไหนมีไวรัสขอแบนถาวร และแลก sub ไม่ได้ห้ามแต่ห้ามบ่นว่าไม่มีใครดูช่องของคุณ ห้ามดราม่าบ่อยเกินไป ห้ามใช้คำหยาบถถ่อยในกลุ่มนิดหน่อยได้เออก็ฝากหน่อยก็แล้วกันนะครับ กลุ่มนี้ก็เดี๋ยวผมให้ลิงก์นะครับ เพราะว่าผมจะโพสต์ โพสต์ไว้นะครับ โพสต์เอ่อการฉลองนะครับ ฉลอง <coughs> สามสิบ subscribe ของผมนะสามสิบสาม subscribe นะครับ ฉลองสามสิบสาม subscribe and view วิวอย่างนี้บ้างมะวิวนะครับ น่าจะวิวนี้วิววิวนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผมก็จะมาฉลองในนี้นะครับผมก็จะมีติดต่อกันอยู่สามวันนะผมคือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็เมื่อลืนนี้นะครับผมก็วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับผมก็เวลาไม่จำกัดครับ คือจะปิดโพสต์นะครับ จะปิดโพสต์ของแต่ละวันก็คือในเวลา สิบสามนาฬิกานะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิบ สิบห้านาฬิกาเออ ก็เดี๋ยวผมจะมาโพสต์ในนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมจะลงเร็วมากนะครับ ก็ฝากหน่อยก็แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมก็สำหรับนี้ผมก็ผมคนเดียวสิ เออ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ผมก็วันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ บอกรักผัวไม่ใช่นะครับ ลาก่อน